สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ที่บางปลาม้าสุพรรณบุรี นะครับเกี่ยวแล้วของพี่สานิต ใช้ tender กิ่งทองใบหยก ครบเซต ข้าวครับข้าว36 ไร่ได้ไป40แล้วแต่ยังไม่หมด เกินไร่เกินนาเนาะโอเค นี่ครับเจ้าของนา นาได้ไปแล้วเท่าไหร่นะ
40 กว่าตันแล้วครับ
40 กว่าตันแล้ว
ครับ แต่ว่ายังอยู่
ยังอยู่ก็คือ
คันรถเกือบคันรถครับ
เกือบคันรถก็คือ40
ครับ
กว่าตันนี่ยังไม่รวมคันนี้
ครับยังไม่ลงคันนี้ครับ
พื้นที่36 ไร่
36 ไร่ครับ
โอ้นี่ครับ พื้นที่ทั้งหมด36 ไร่อันนี้ชุดนี้เกี่ยวแล้ว
ครับ
นี่ครับแล้วก็มาเหลือแปลงนี้
อัน อยู่อีกไม่เยอะแล้วครับ
แต่ว่าเต็มคัน6 ล้อใหญ่นี้ก็คือประมาณ10 ตัน
10 ตันครับ10 ตัน
10 ตันแต่ตอนนี้ได้ไป40หน่อยๆ
ครับ
เฉลี่ยแล้ว36 ไร่ ตกไร่ละร้อยเท่าไหร่ครับนะ
น่าจะใกล้เคียง140ถังครับ
ใกล้เคียง140 ถังต่อไร่
ครับ
ยืนยันเลยที่ว่า
ครับยืนยันครับผมใช้จริงอะไรจริงครับ
ยืนยันก็ กิ่งทองใบหยกดีจริง
ครับผมใช้จริงเนี่ยผมก็พยายามให้แถวๆนี้เขา ทำตามผม ใช่ครับ
ก็คือใช้แค่ tender
ครับ
กิ่งทองใบหยก
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมจะวิทน้ำแล้วผมก็จะ เอา tender มา
เนี่ยนะ
ครับวิทน้ำคืนนี้เลยเดี๋ยวเย็นจะเอาเครื่องมาตั้งแล้วพอน้ำเต็มแล้วก็ย่ำแล้วก็ tender ฉีดไว้แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้
โอ้โหเยี่ยมเลยครับนะ ดูครับ นาเลี่ยมปิดเลยครับโหถ้าไม่โดนพายุนี่
ครับ
ได้เนื้อมากกว่านี้อีก
ครับมันเนี่ยมันเสียหายหน่อยแต่ว่าก็ทำไงได้แล้วฮะมันล้มนะครับ
มัน พายุเนาะ
ครับ
แต่คือตอนนี้ชัดเจน36
ล้ม
ไร่50 ตันแน่นอน
น่ากลัวได้ครับตอนนี้จะดูช่วงว่า นั้นโผล่แล้วนั้นเริ่มโผล่นั่นก็คันนี้ถ้ามันเต็มมันก็2 ตันฝ่า
2 ตันกว่า
คันนี้เต็มเขาประมาณ2 ตัน 50
อ๋องั้นเฉลี่ยแล้วถ้า2 ตัน 50เต็มอีกคันนี้ก็อีกประมาณ10 กว่า
มันจะไอ้นี่มันยังไม่รู้จะเต็มตอนไหนแต่ว่าอันนั้นน่าจะ
อันนั้น
ที่อยู่ก็50ใกล้เคียงครับ
50ก็เคียงโอเคตีเลขกลมๆ36
ครับ อย่า
ไร่50 ตัน
ครับ
กิ่งทองใบหยก tender ดีจริง
ดีจริงครับ
ยืนยัน
ครับยืนยัน
ว่า
ใช้แน่นอนครับ
ใช้สามเกลอจริงโอเคขอบคุณพี่สานิตเดี๋ยวไปดูแปลงที่บ้านอีก
ครับ ครับ ครับเพราะว่าผมใช้มาต้องกับรุ่นที่แล้วแล้วรุ่นก่อนหน้าผมลองใช้รุ่นที่แล้วผมใช้จริงและรุ่นนี้ผมยิ่งใช้จริงใหญ่เลยเนี่ยที่ครับเต็มที่เลยคือตามสูตรเลยเพราะว่าผมฉีด
โอเค ครับ เต็ม
อะไรกิ่งทองนะ 3 ครั้งครับ3
ครับ
ครั้ง
จริงๆของ3 ครั้ง
ครับ3 ครั้ง
ปาด
3 ครั้งแล้วก็ ใส่ใบหยก ครั้งแรกเลยประมาณ29 วันแล้วก็มาเก็บ แต่งตอนที่เขาออกอีกไม่กล้าใส่เยอะแล้วมันงาม
โอ้เนี่ยนะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอแปลงบ้านขอบคุณพี่สานิตครับ
ครับ ครับครับครับ